สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนพฤษภาคมครับผม วันนี้เราก็มาให้อาหารนกกระจอกเทศเหมือนเดิมกันนะครับ นกกระจอกเทศของเราตอนนี้ก็กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ตกเย็นมาโอ้โห ฝนตกเมื่อคืนหนักเลยครับผมดูซี่คอกนกเราก็จะประมาณนี้ครับ แต่ก็สามารถอยู่ได้นะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับ เด็กๆกินอาหารเสร็จแล้วเราก็พาเขาออกกำลังกายโอ้นี่ตัวผู้ครับผมนี่ นี่ตัวผู้ดูก่อน นี่ตัวผู้ผมจำไม่ได้แล้ว ไม่เอาลูกไม่เอาโอ้ตัวผู้ทำไมปากดำนี่ตัวผู้เลยครับ ไม่มี ไม่มีอะไรมาฉีดยาเลย ดูครับผมไม่เอาลูกไม่เอาอย่ามาเตะพ่อนะ ตอนนี้ก็เด็กๆเลี้ยงตั้งแต่ตอนที่เลี้ยงมาก็เท่าตัวเท่ากำปั้นครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ไม่ใช่กำปั้นแล้วครับอือหือดูแต่ละตัวท้าไป จะสู้มือครับผม <laughs> พี่น้องเลี้ยงมาตั้งแต่โตนี่หน่อย ตอนนี้โอ้โห เวลาเฮายางยางน้ำกลนเฮาคู่ครับพี่น้อง โอ้ นกหนึ่งปีของเรานะครับผม นกครบปีแล้วครับพี่น้องชุดนี้เฮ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 ้ว้าอะไรเนี่ยพวกเองเนี่ยฮะต้องคู่แน่จังน้อยครับผมทางทำทายยันเขาเขายางหลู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 ใส่โอ้บน่าเสียว่าเขาเลี้ยงจากตัวนี้หน่อยซ้ำกำปั้นตอนนี้จนท่วมหัวเขาหรอกครับพี่น้องเอ้ย <laughs> สุดยอดนกสวยๆจาก JT ฟาร์มครับ ตอนนี้ก็เวลาหาโมงแรงแล้วครับผม ให้นกกระจอกเทศกินอาหารเราเขาก็ให้กินอาหารเราเขาก็มาไล่มันเล่นครับผม เพื่อที่จะให้เขาได้ออกกำลังกายบ้างครับผม พื้นที่ในการกินอาหารของเราก็จะประมาณนี้ นี่ นกหนึ่งฝูงของเราครับผม ผู้สี่เมียห้าเฮ้ยเฮ้ยดูความสวยงามครับผมในการวิ่งของนกกระจอกเทศเลี้ยงมาจากตั้งแต่ตัวเท่ากำปั้นตอนนี้ก็โอ้โหครับ ตัวละเกือบร้อยกิโลแล้วครับ แต่ละตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณไซส์ร้อยกิโลแล้วครับผม สวยๆเลยนี่การเลี้ยงนกขุนก็ถ้าแบบนี้ก็โอ้โหสบายเลยครับนี่แหละนกขุนที่เราจะทำอีกเป็นชุดหนึ่งครับผมเราก็รู้จักรู้สูตรในการเลี้ยงแล้วทำยังไงให้อ้วนทำอะไรทำยังไงให้อ่าการให้อาหารไม่เปลืองครับผม ก็มีสูตรการเลี้ยงแล้วก็เพื่อนๆท่านใดอยากรู้ก็สามารถทักติดต่อสอบถามโทรเข้ามาครับผม น้องพี่น้องโอ้ โตยังไงเลยโอ้ วิ่งกันยาวเลยอ่า เลียนไปเลียนมาเขาก็ต้องระวังครับผมเพราะว่า เพราะว่านกกระจอกเทศตอนนี้คือเขาตัวใหญ่แล้วครับพี่น้องอืมแต่เขาจะแลนหนีเด้เขาต้องตั้งหน้าตั้งตาสู่ขันมาเขาเตรียมกำข้อครับผมพี่น้องกันเขาแลนหนีได้ใจครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปย่านเขาครับผม <laughs> ห้ามย่าน โอ้ จากตัวเล็กๆป่านนี้ก็โอเคแล้วครับผมโอเคครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง JT ฟาร์มฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม โอเคสวัสดีครับ